สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับนายทองเกมเมอร์ผมวันนี้จะมาย้อนวันวานนะผม CookieRun Kakao ผมหรือ CookieRun เซิร์ฟเกาหลีผม CookieRun ในตำนานนั่นเองอะ วันนี้ผมจะเล่นทางด้านของ Lemon นะสายฟ้าพีโรดนะนี่ผม สมบัติก็ใช้นี่ไปเลยผมนี่สามก้อนนะ ขวดน้ำเหลืองอะนี่ กินแล้วพุ่งกินแล้วดีนะผมนี่ใช้ สัตว์เลี้ยงเป็นทางด้านหูฟังนะผมสายฟ้านี่ ผัดสองก็เป็นกระรอกน้อยหอยสัง ไปเลยละกันนะผม ขั้นแรกก็พุ่งไปเลยจังหวะนี้ พุ่งไปฮะนี่ฮะสายฟ้าผม ตัวเลยครับผม ไปผม จังหวะนี้ก็พุ่งไปอีกเอา จังหวะนี้ยังไง กระโดดไปฮะกระโดดไป แล้วก็พุ่งไป เพิ่มความแรงนี่ ไม่ต้องเน้นแต้มผมเน้นความเร็วผมเน้นความเร็ว พุ่งไปอีกครั้งหนึ่งพุ่งไปอีกฮะ พุ่งไปโอ้โหพุ่งสุดขีด ลงไปอะผมดูอะ แป๊บเดียวผมจะ10 ล้านนะ เน้นความไวผมไม่เน้นแต้ม สายฟ้าผม Lemon กี Lemon จังหวะนี้ยังไง จะพุ่งอีกละ ไปแล้วครับผม สปีดผม เครื่องมันแรงครับผมเครื่องมันแรง เครื่องมันแรงนะครับผม ไปผมดูความเร็ว ความเร็วสก่อน ไปผมไปผมโอ้โห พุ่งอย่างเร็วครับพุ่งอย่างเร็ว เร็วจัดเร็วจัดก็พุ่งไปอีกโอ้ ไปกระโดดไปผม อย่าไปกลัวผมเราเซียนนะผมเราเซียนนะชนไปหนึ่งครับผมชนไปหนึ่งแต่มีโล่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรามีโล่เรามีโล่ผมเราพุ่งไปเลยฮะ พลาดไปหนึ่งไม่เป็นไรผม จะสร้างโล่ มาเรียก่อน ไปผมไม่ต้องสนใจอะไร นาทีพุ่งไปเลยผม 20 ล้านเอา20 ล้าน ไปผมไปฮะ โอ้โห ความเร็วสูงฮะ ปัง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  จู้ กระโดดกระโดดแล้วก็มุดกระโดดแล้วมุดนะผมจังหวะนี้กระโดดแล้วขึ้นกระโดดไปแล้วก็พุ่งไปอีกครั้งหนึ่ง พุ่งแบบความเร็วแสงฮะ กินรัน Lemon โอ้โห bonus time bonus time แล้วก็พุ่งไปอีก ดูผมดูความเร็วดูความเร็วดูความเร็วสก่อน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 นะผมโอ้ย ไปนะครับผมโอ้โหดูว่าดูว่า มาโอ้ดูว่าดูความเร็ว ดูความเร็วสก่อนดูความเร็วสก่อนนะผมไป โอ้ย เอาสลายตาผม โอ้โลแตกผมโอ้สวยจัดผม โอ้ยผิดพลาดการเทคนิคครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผม ไม่ถือว่าชนนะไม่ถือว่าชน ไปผม โอ้ชนมาสั่งโลมาผม แล้วก็พุ่งไปอีกครั้งหนึ่ง พุ่งไปอีกผมโอ้จังหวะนี้ไปครับผม พุ่งไปอีกครับผมโอ้พุ่งอย่างเดียวฮะ พุ่งอย่างเดียวครับผมพุ่งเหลา พุ่งอย่างเดียวผมไปครับ40 ล้านแล้วผมจังหวะนี้ โอ้40 ล้านแล้วผมจังหวะนี้แล้วก็โดดไป โอ้โหดูความเร็วก่อน ดูความเร็วเสียก่อนนะผม ดูความเร็วเสียก่อนนะ จากนั้นก็หมดพลังแล้วก็ตายไปผม ไปผมเหลือแต่กระรอกสาวอะ กระรอกน้อยหอยสัง ไปผม กระรอกบอกฉันไปอย่างเดียวแล้วนะ กระโดดละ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 โอ้โหตัวนี้มัน top form จริงๆนะจังหวะนี้ top form ครับผมไม่มีใครหยุดผมได้แต่ตอนนี้ ไปผมดูว่าดูว่าดูการกระโดด อุ้ย อู้ยากเกินตรงนี้เกือบแล้วอ่ะ โอ้วนหนึ่งรอบผมวนหนึ่งรอบเลยฮะ เร็วจนวนนะผมเร็วจนวนนะจังหวะนี้ ไปแล้วครับผมโอ้โหกระรอกสาวผม อุ้ย กระรอกน้อยสักพุ่งอย่างเดียวพุ่งอย่างเดียว โอ้ตายผมนี่ไม่ชนเลยฮะ โอ้โห80 ล้านนะผม เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นตัวอะไรฮะ ให้ดูตัวละครสักหน่อยละกันนะผมนี่ครบทุกตัวผม ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายผม ขอมาได้อยากดูตัวไหนผมไปนะผม see you again นะครับ Goodbye.